ภาพที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้ คุณคิดว่าเป็นภาพจากอะไร ลองมาทายกันดูครับ ภาพที่ได้เห็นไปก่อนหน้านี้เป็นภาพที่ถ่ายด้วย RF 100 มิล f2.8 IS Macro เป็นเลนส์มาโครหนึ่งเดียวในระบบเลนส์ RF Mount ซึ่งในคลิปนี้นะเบิร์ตก็ใช้งานร่วมกับตัว EOS R6 ให้ได้ชมกัน สวิตช์ต่างๆก็มีมาให้ใช้งานอย่างครบครัน ทั้งสวิตช์กันสั่น สวิตช์โฟกัส แล้วก็สวิตช์ manual focus ชูจุดเด่นเรื่องมาโครที่มีกำลังขยายสูงสุดอยู่ที่ 1.4x พร้อมกับวงแหวนพิเศษอย่าง SA Control ที่พร้อมจะทำให้เราปรับเปลี่ยนโบเก้ได้ตามใจที่เราต้องการ ซึ่งคุณสมบัติในด้านต่างๆ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันทีละเรื่องครับ หากพูดถึงเลนส์มาโคร เชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะอยากรู้ว่าระบบโฟกัสจะเป็นยังไงบ้าง เร็วไหม ช้าเกินไปหรือเปล่านะครับนาเบิร์ตก็ลอง test มาเป็นแบบเป็นงาน VO ให้ดูเลย เมื่อนำมาใช้งานร่วมกับ EOS R6 มีการโฟกัสที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับผม อันนี้นาเบิร์ตค่อนข้างที่จะประหลาดใจอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่านาเบิร์ตเคยใช้งานเลนส์มาโครของค่ายอื่นๆมาเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่เลนส์มาโครเนี่ยเขาก็จะมีรอบหมุนที่ค่อนข้างที่จะช้านะครับผม เพราะว่ามันจะมีความละเอียดนั่นเอง ซึ่งตรงกระบอกเลนส์ก็จะมีสวิตช์บอกระยะต่างๆนะครับผม ถ้าใครที่รู้ว่าเราจะเอาไปใช้ในการถ่ายมาโครเพียวๆเลยนะครับผมก็เซตไปที่ระยะ 50 เซนจนไปถึง 26 เซน ใครที่คิดว่าจะไปถ่าย Portrait ด้วยหรือไปถ่ายสิ่งของต่างๆด้วยนะครับผมก็หมุนไปที่ระยะ Infinity ได้เลย ซึ่งอันนี้นะเบิร์ตสรุปให้เลยว่าเป็นเลนส์มาโครที่มีการโฟกัสที่รวดเร็วว่องไวตัวหนึ่งเลยในระบบเลนส์ของ Canon นะครับสำหรับเจ้า RF 100 มิล Macro ตัวนี้ก็มาพร้อมกับกำลังขยายสูงสุดอยู่ที่ 1.4x รวมไปถึงระยะ close up ได้ใกล้สุดอยู่ที่ 26 เซนนับจากตัว subject เข้ามาที่หน้าเซนเซอร์ เป็นเลนส์มาโครอีกหนึ่งตัวที่สามารถที่จะถ่ายทอดประสบการณ์การถ่ายมาโครได้มากกว่าเลนส์มาโครที่แบบเป็น1ต่อ1ทั่วๆไป โดยเลนส์มาโคร1ต่อ1ทั่วๆไป ก็จะให้ภาพแบบเสมือนที่เห็นนะครับผม แต่ถ้าเป็นแบบ 1.4x เนี่ยมีภาพที่แบบเหมือนโดนขยายเข้าไปอีกในระดับหนึ่ง สิ่งที่เราแบบว่ามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น อารมณ์เหมือนแบบคล้ายๆแบบกล้องจุลทรรศน์อะไรทำนองนั้นนั่นเองนะครับ ใครที่เป็นสายมาโครอยู่แล้วนะครับนาเบิร์ตบอกเลยว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยพร้อมที่จะตอบโจทย์แล้วก็ตอบสนองผลงานของเพื่อนๆได้อย่างลงตัว อีกทั้งการเป็นเลนส์ RF mount นะครับไม่จำเป็นจะต้องใช้อะแดปเตอร์ต่อผ่านเหมือนกับการใช้เลนส์ EF แต่อย่างใด สิ่งหนึ่งที่ชาวมาโครจะต้องระวังนิดนึงก็คือเรื่อง speed shutter นะครับผมแม้ว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับระบบกันสั่นที่ตัวเลนส์ที่สามารถใช้งานกับระบบกันสั่นที่ตัวกล้องได้นะครับผมแต่การที่เราไปถ่าย close up ใกล้ๆเนี่ยนะครับสภาพแสงอาจจะไม่เพียงพอประกอบกับการที่เราใช้ค่า f แคบๆเพื่อที่จะเก็บเรื่อง depth of field ให้แบบคมชัดทั่วทั้งภาพด้วยเราอาจจะต้องใช้อุปกรณ์เสริมอย่างใช้ไฟแฟลชก็ดี หรือไฟ LED ก็ดี โดยในคลิปนี้นะครับผมนัมเบอร์ก็จะขอแนะนำในส่วนตัวไฟ LED นะครับผมซึ่งมีขนาดที่เล็กเบาแล้วก็พกพาสะดวก ซึ่งในปัจจุบันเพื่อนๆหลายๆท่านก็จะมีการพกไฟ LED ไปถ่ายภาพด้วยเช่นกัน ซึ่งเราสามารถที่จะประยุกต์ในการที่จะใช้ไฟ LED ในการถ่ายมาโครได้หลายรูปแบบนะครับ เพราะว่าตัวไฟ LED เราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้อย่างสะดวก เราสามารถที่จะเล่นมุมแสงต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นในภาพนี้ก็จะมีแบบว่าครึ่งหนึ่งสว่างอีกครึ่งหนึ่งมืด หรือเราจะแบบว่าตบให้แบบมีไฟ LED 2 ดวงลงเข้าไปเลยก็ได้เช่นกันนะครับผมอยู่ที่ว่า เราอยากจะถ่ายทอดอารมณ์ของภาพนั้นๆออกมาในลักษณะแบบไหนด้วยนั่นเอง แม้ว่าเลนส์มาโครจะสามารถถ่ายทอดรายละเอียดต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวก texture ฝุ่นผงหรือริ้วรอยต่างๆ ซึ่งปกติเราก็จะใช้ที่ f แคบๆกันเป็นสัดส่วนใหญ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมความคมของเลนส์ตัวนี้เนี่ยถ้าเราใช้ที่ค่า f แคบสุดที่ f 32 นะครับผมนะเบิร์ตบอกเลยว่าความคมจะ drop ไปประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับนะแม้ว่าจะแลกกับการที่ว่าเราจะเลือกที่จะใช้การคุม depth of field เพื่อที่จะให้คมชัดทั่วทั้งภาพ แต่ถ้าเราอยากได้แบบว่ามีความคมที่แบบว่ากำลังพอดีพอดี ไม่แบบว่าความคมไม่ drop ลงไปเนี่ยอาจจะต้องใช้อยู่ที่ประมาณสัก f16 หรือ f22 ก็จะได้ความคมที่คมกริบอยู่นะครับ ไม่ได้ drop จนเกินไปอะไรทำนองนี้นั่นเอง ยกเว้นแต่ว่าใครที่ต้องการจะนำภาพไปทำการ stack นะครับผมก็อาจจะเลือกที่ใช้ f16 หรือ f22 แล้วก็ถ่ายที่โฟกัสหลาย ๆ จุดก็ได้เช่นกันนั่นเอง อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ SA Control หรือชื่อเต็ม ๆ คือ Spherical Aberration ซึ่งเป็นวงแหวนที่จะทำให้เราสามารถที่จะ adjust ลักษณะของ bokeh โดยอาศัยหลักการขยับชิ้นเลนส์ภายในนะครับผมนาเบิร์ตจะเริ่มหมุนวงแหวน SA ไปทางลบก่อนนะ ให้เราสังเกตตรงบริเวณฉากหน้านะครับ จะเห็นว่า bokeh จะมีลักษณะเป็นแบบกลมๆ แล้วก็ขอบแข็งๆนะครับผม โดยที่ว่าฉากหลัง bokeh จะเป็นแบบนวลนวลนวลนัวถ้านาเบิร์ตหมุนวงแหวน SA ไปทางบวกนะครับ ฉากหน้า bokeh จะเป็นแบบนวลๆนะครับผม ส่วนถ้าเป็นที่ฉากหลังเนี่ย bokeh จะเป็นแบบขอบคมแล้วก็มีขนาดเล็กนั่นเอง โดยที่ว่าลักษณะ bokeh ที่จะได้จากการปรับ SA Control นั้น แบบแรกคือไม่ปรับอะไรเลยนะครับ bokeh ก็จะเหมือน bokeh ทั่วๆไปนะครับผมจะมีลักษณะเป็นแบบเป็นทรงกลมกึ่งๆรีๆนิดนึง แล้วถ้านาเบิร์ตลองปรับเป็นแบบลบดูล่ะ ตัว bokeh จะมีลักษณะเป็นแบบเป็นทรงกลม นวลๆนะครับผมจะแตกต่างจากแบบไม่ได้ปรับอะไรเลยนั่นเอง ในขณะที่ถ้านาเบิร์ดปรับ SA Control ไปทางบวก จะให้อารมณ์เหมือนแบบพวกเลนส์วินเทจหรือแบบเลนเรโทรในอดีต ลักษณะมันจะคล้ายๆกับ bokeh ฟองสบู่หรือ bokeh กึ่งๆ เป็น bokeh โดนัทนั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นนำไปประยุกต์ในการถ่าย Portrait ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นแบบปกติไม่ได้ลบหรือไม่ได้บวกเนี่ยก็เหมือน bokeh ทั่วๆไปนะครับผมก็คือจะเป็นทรงกลมๆรีๆทั่วๆไปเลย ถ้านะเบิร์ดหมุนไปทางลบนะครับผมจะสังเกตว่ามันจะให้อารมณ์แบบว่า เป็นฉากหลังแบบวนๆนะครับผมนวลๆนะครับผมไม่แข็งแล้วก็ไม่ได้ฟุ้งจนเกินไป และอีกข้อสังเกตหนึ่งคือตัวแบบอะครับผมจะไม่คมเหมือนตอนที่เป็นแบบไม่ได้ปรับ SA Control นั่นเอง ทีนี้ถ้านาเบิร์ดปรับไปทางบวกดูล่ะ มันจะให้อารมณ์เหมือนแบบเป็น bokeh ฟองสบู่นะครับผมเหมือนที่เห็นในภาพตรงนี้เลย และที่สำคัญนะครับผมตรงหน้านายแบบของเราไม่ชัดนะครับผมคือมันโฟกัสเข้านะ แต่ว่ามันจะเหมือนแบบติด soft ๆนิดหนึ่งนะครับผมคือง่ายๆว่าถ้าใครจะใช้เลนส์ตัวนี้เพื่อใช้ในการถ่าย Portrait ด้วยการปรับตัว SA Control คุณจะได้ภาพแบบนวลๆนะครับผมจะไม่คมกริบเหมือนตอนที่คุณไม่ได้ปรับ SA Control นั่นเอง ซึ่งก็แล้วแต่คนนะครับว่าอยากได้แบบอารมณ์ภาพแบบปกติทั่วๆไป หรืออยากได้แบบโทนแบบฟุ้งๆนวลๆอะไรทำนองนี้ก็เลือกปรับตามความต้องการได้เลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆมีการปรับค่า F ไปที่ F แคบนะครับผม พวกเอฟเฟกต์ต่างๆ พวกนี้มันจะค่อยๆเลือนหายไป ใครอยากใช้ SA Control แบบเต็มประสิทธิภาพเนี่ย เพื่อนๆจะต้องเปิดที่ค่า f 2.8 นะครับผมเพื่อที่จะให้เอฟเฟกต์มันออกมาเต็มประสิทธิภาพนั่นเอง ถ้านาเบิร์ดเปิด 2.8 กับเปิด f8 เนี่ย f8 แทบจะเหมือนกับตอนที่นาเบิร์ดไม่ได้หมุนค่า SA Control แต่อย่างใดเลย ซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่จะนำไปใช้ด้วยนะครับนอกจากนี้ตัว SA Control นะครับผมสามารถที่จะนำไปใช้ในงานวิดีโอได้เช่นกัน โดยตัว เอฟเฟกต์จะให้เอฟเฟกต์ต่างๆ เหมือนกับตอนที่ใช้ในงานภาพนิ่ง ซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะทำเป็นกิมมิคเล็กๆ น้อยๆ ให้กับการถ่ายวิดีโอหรือการถ่ายคลิปสั้นๆ เพื่อเป็น footage นำไปใช้ในงานวิดีโอต่างๆ ได้เป็นอย่างดี อย่างที่นาเบิร์ดได้บอกไปว่าตัว SA Control ครับ มันจะใช้หลักการที่ว่าขยับที่เลนส์ภายในนะครับผม ไม่ว่าเราจะปรับไปทางลบหรือไปทางบวกนะครับผมสเกลภาพหรือ Perspective ของภาพครับผม มันจะมีการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่น ถ้าไปทางลบภาพมันก็จะดูยืดยืดขึ้นในประมาณหนึ่ง หรือถ้าเราปรับไปทางบวกภาพมันจะเหมือนประมาณว่าโดนซูมเข้าไปอีกประมาณหนึ่งด้วยกัน ถ้าเพื่อนๆใช้ในกรณีที่แบบว่าไป close up ใกล้ๆวัตถุที่แบบว่าระยะจ่อๆเลยนะ อันนี้เนี่ยแม้ว่าเพื่อนๆจะปรับไปทางลบหรือปรับไปทางบวกเนี่ยเอฟเฟกต์พวกนี้นะครับผมแทบจะไม่มีผลกับ perspective ของภาพนั้นๆ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องรู้กันเอาไว้ก่อนนะครับผมเผื่อบางคนได้ไปเป็นเจ้าของแล้วอาจจะงงๆว่าเฮ้ยทำไมเราถ่าย100มิลทั่วๆไปแล้วได้เฟรมภาพประมาณนี้ แล้วทำไมเราลองปรับค่า SA ไปทางลบหรือไปทางบวก แล้วทำไมภาพมันดูเหมือนขยับหรือมันโดนซูมเข้านะครับผม หากเรานำเลนส์ RF 100 มิลมาถ่ายในลักษณะที่แบบเป็น close up นะครับ ก็จะมีอาการที่เขาเรียกว่า LOCA ให้เราสังเกตตรงบริเวณที่แบบเป็น out focus ขึ้นไปนะครับผม ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะ ถ้าถามนะเบิร์ดนะว่าตัวนี้ LOCA เยอะไหม ต้องบอกเลยว่ากลางๆนะครับ ไม่เยอะจนเกินไปนะครับผม คือถ้าเยอะเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องซูมเข้าไปครับ แค่อยู่แบบนี้ครับก็จะเห็นเลยนะ และจะเจอเฉพาะเวลาที่เรา close up ที่ใช้ค่า f กว้างๆเท่านั้นนะครับผม ถ้าใช้ f แคบๆเนี่ยอาการมันจะไม่เกิดนะครับ สรุปสั้นๆเลยนะครับว่า LOCA ของตัว RF 100 มิล f 2.8 ตัวนี้ถือว่าทำผลงานออกมาได้เป็นที่น่าพอใจนะครับผมไม่ได้เยอะจนเกินไปด้วย แม้ว่าจะเป็นเลนส์มาโครนะครับผมแต่ว่าอาการ vignette หรืออาการขอบมืดภายในภาพเนี่ยนะครับผมก็มีปรากฏให้เห็นอยู่บ้าง อันนี้ f 2.8 นะครับผมด้านขวาเป็น f4 นะ สังเกตนะครับว่าถือว่าดีเลยที่ f 5.6 ถือว่าดีนะครับเห็นไหมฮะ ถ้าสรุปสั้นๆเลยง่ายๆว่าเลนส์ตัวนี้นะครับผมมีการควบคุมเรื่องอาการ vignette ได้อยู่ในระดับที่ดีทีเดียวนะครับ นอกเหนือจากอาการ LOCA vignette นะครับนาเบิร์ก็ลอง test ในส่วนตัว distortion มาด้วยนะครับ ที่นาเบิร์ test แบบเป็นแนว texture หรือแนวแบบเป็น pattern เนี่ย มันสามารถที่จะทำให้เราได้เห็นว่าอ๋อภาพอันนี้เนี่ยมันไม่เจออาการ distortion หรือเจอมากหรือเจอน้อยนะครับผม เพราะว่าโดยปกติเนี่ยเลนส์มาโครเนาะเวลาที่เราถ่าย close up เนี่ยงานระดับซีเรียสการมี distortion เพียงเล็กน้อยเนี่ยก็ถือว่าทำให้สัดส่วนของภาพหรือสินค้าของเราเนี่ยมันผิดจากความเป็นจริงไปได้เลยด้วยนั่นเอง ถือเป็นเลนส์มาโครที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับคนที่ใช้งานกล้อง EOS R Series ตั้งแต่ที่นาเบิร์ดได้ลองใช้งานเลนส์ตัวนี้พร้อมกับไปทำการ field test มานะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเลนส์มาโครที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับใครที่กำลังมองหาเลนส์มาโครบนระบบ EOS R Series นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคมการ close up ที่มีกำลังขยายสูงสุด 1.4x ที่พอมอบประสบการณ์การถ่ายมาโครที่อัตราขยาย 1 ต่อ 1 ไม่สามารถทดแทนหรือให้ประสิทธิภาพใกล้เคียงกันได้ การมีวงแหวน SA Control ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้อย่างมีความยืดหยุ่น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มีข้อสังเกตอยู่ข้อเดียวเองนะครับผมที่นาเบิร์ตเห็นว่าถ้ามีมาให้ด้วยก็น่าจะดีกว่านี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนตัวตรงนี้นะครับผมในแพ็กเกจเนี่ยเขาจะไม่มีแถม collar แบบนี้นะครับผมนะอันนี้เนี่ยต้องซื้อเพิ่มอย่างเดียวนะไม่มีแถมมาให้ในกล่องนะครับผมซึ่งตรงนี้น่าเสียดายไปสักเล็กน้อยนะครับผมคือถ้าให้มาเนี่ยถือว่า perfect เลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเลนส์ RF 100 มิล f 2.8 Macro ตัวนี้ และทั้งหมดนี้ก็คือรีวิว RF 100 มิล f 2.8 L IS Macro สวัสดีครับ